วันนี้เมนูตำกล้วย
ตำกล้วยในครกฮ้างเด้อครับ บ่
ตำกล้วยครกฮ้าง
กระทะฮ้าง
พ่อค้ากับห้าง โอ้ แม่ จะได้ นี่จะได้ใส่อะไรบ้าง มะยม ตำกล้วยใส่มะยมนะคะเพื่อนๆ
ใช่ด้วยจ้ะ นี่ครับ
เครื่องปรุงมีอะไรมั่ง ตะไคร้
ตะไคร้ แล้วก็
มะยม พริก แล้วก็กระเทียม
ไหนกระเทียมอ่ะ
โน่นอยู่ในนั้นเลย เครื่องครัวกี้ ตำแบบบ้านๆ เทาะแทะเองเนาะ
ตำแบบบ้านๆ แหละ
ไม่มีเครื่องอะไรมากมาย แต่ก็อร่อย ปู่ย่าพายายพากินตั้งแต่สมัย
ไม่มีสูตร
แต่เกิด
สูตรกำหนดเอาเอง
บนค่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปมือโทรศัพท์ทำก็ได้
เอาก็มือ
โทรศัพท์เลย
ดูหน้าตาก็ไม่อร่อย คนตำ
คนตำยังไม่แก่นะครับเนี่ย
ไหนดูสิ โอ้ พ่อฮ้าง
นาย ไอ้นาย
พ่อไม้ พ่อไม้จ้ะ ขาตำเสร็จ
โบะเจ๊ก มาเด้อ มากินโบะเจ๊ก
ตำกล้วยนะครับ ตำกล้วยสูตรบ้านๆ ไม่มีสูตรพิธีอะไรหรอก มีแต่กำหนดเอาเอง
ใหญ่ถ้วย
มือ ไม่ใช่หนอ
บ้านใหญ่เอ้ย ยองยอง
มันมีอันนี้ปะเนี่ย นู่นปะนาเตแบบกำหนด
ปะแกกโมถอย โจรเรามา <laughs> จำบรรยายดะเพลงมาบรรยาย ใส่อีก ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ใส่อีก ใส่อีก อันนี้ปลาร้า ปลาร้าสดก็มีนิดหน่อย ใส่ปลาร้าสดให้หมดเนาะ
เอาช้อน ช้อน
อาศัยอันนี้ด้วยนิดหน่อย นี่เนี่ย ไอ้อะไรนะ มะนาว
น้ำตาล น้ำตาล
น้ำตาลหน่อยนะ น้ำตาลพี่กีเนาะ
โอ้โน่น
ไปหาหมอยัง
เป็นคนที่ชอบเข้าเฟซยังแทบไม่เข้าเฟซทุกวัน
เออ
อ่ะ กดทอย
นี่ครับ ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
เด้อ
บัวลายอะ บัวลาย
สิบัวลอง โอ้ สิบัวเจ๊กอยากขอ
บัวลายคืออะไร
มาเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ พี่น้อง
นายกินบัวเจ๊กมาหน่อย
อร่อย อร่อย เกลี้ยงเลยครับทุกคน เผ็ดด้วย ดูสิครับ <laughs> เผ็ดแต่อร่อย ฝาดฝาดอยู่แต่ก็ พอกินได้ครับ เดี๋ยวแต่ตอนปลาร้า <laughs>
ใช่
เดี๋ยวจะฉีกตอนปลาร้ากันเนี่ย
เห็นดราม่าใหม่
เอานี้นะครับ